สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับผมรายการของเรานะครับก็จะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำครับทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆเช่นเคยครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณครับ
ค่ะ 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 โดยเราจะมาพบกันทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า MHz ค่ะ
ครับผมก่อนอื่นจะต้องบอกกล่าวคำว่าจริงๆแล้วสวัสดีธรรมดาไม่ได้
ใช่ความจริงเป็นสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จะต้อง สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ค่ะ เริ่มศักราชใหม่สดใสสดชื่น
สดชื่นไหมสดชื่นนะดู
สดชื่นมากเลยค่ะอาจารย์โอม
คุณหมอกวางดูสดสดชื่นสดใสมากเลย
สดชื่นมาก
จะสังคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณฟังสังเกตนะครับว่าถ้าคุณหมอกวางกระพริบตาทีเนี่ยจะมีลมกระพือกระพือมาทางผม
ค่ะ <laughs> ใช่สดชื่นมากเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ของ
สังเกต รายการของเรา
รายการวันนี้ด้วยค่ะเป็นหัวข้อวันนี้ค่ะ
วันนี้เรื่องราวของวันนี้
ใช่
บอกสโลแกนของเราก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
สโลแกนของรายการเราคือยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
สโลแกนของเรา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็คือเราจะให้สาระให้ความรู้
ที่ฟังดูแบบสบายๆค่ะ
สบายๆนะครับผมสบายๆเรื่องราวที่ยากๆเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวที่น่าสงสัยเรื่องราวที่เราฉงน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามีคำตอบ
เราจะ ใช่ แล้วเป็นคำตอบที่เข้าใจง่ายๆด้วย
เรา เข้าใจง่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงอาจารย์ศาสตราจารย์เด็กนักเรียนน้องนักศึกษาอะไรต่างๆเด็กอนุบาลฟังได้ฟังดี
เข้าใจได้หมดเลย
เหมือนขายของเลย
ฟังได้ฟังดี ฟังทั้งวัน
<laughs> ฟังทั้งวันแต่ว่าเรามีแค่ช่วงเดียวสัปดาห์ละหนึ่งวันเท่านั้นแต่อันนั้นคือรายการสดแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอยากฟังนะครับอยากฟังทั้งวันจริงๆ
นะคะก็อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติดตามได้ที่
สามารถ ที่ทาง YouTube Channel ช่อง cu radio ค่ะ
ครับ ซียู
เปิดเพลงเลย
Radio เนี่ย มีหลายรายการ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าฟังรายการของเราเถอะ
ใช่ค่ะ มีหลายรายการ ท่านจะฟังรายการไหนก็ได้ แต่ต้องฟังรายการของเราด้วย
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวมีอาจารย์หลายท่านบอกว่าเอ๊ะไม่ช่วยโปรโมทรายการให้เขาเลย
ค่ะอืม นี่ช่วยแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าลืมฟัง Pet Care on Air
ช่วยแล้วนะครับแต่ช่วยนิดเดียวพอ
ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะอาจารย์โอม
อย่างที่บอกครับว่าคุณหมอกวางวันนี้ตาคุณหมอกวาง
ใช่
สวยมาก
ค่ะ ผิวเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทุกที่ก็ตาสวยนะครับแต่ว่าขนตานี่แบบโอ้โห
ทุกทีจะเป็นแมลงสาบแทะค่ะ แต่พอใส่สิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้ว
เป็น foreign body
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
<laughs> ฮะ
เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง
ดวงตา
ใช่เพราะดวงตา
เพราะว่า คือหน้าต่างของ
หัวใจ
โหเล่นมาหลายสิบตอน
<laughs> ใช่ค่ะ
เราก็ยังเล่นใช้ได้อยู่ตลอด
แต่ว่าใช้ได้อยู่ค่ะ ไม่เป็นไร
ลูกลูกโตหลานโตก็จะเล่นมุกนี้ต่อนะครับถ้ารายการนี้ยังอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อไรก็ตามที่พูดถึงดวงตาเราจะเล่นมุก
ดวงตาเป็นหน้าต่างของ
ดวงตา หัวใจนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน
ค่ะครั้งที่สองแล้วนะคะวันนี้
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ
<laughs> ยังยังยัง
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องดวงตา แล้วดวงตาเนี่ยมันกว้างมากค่ะอาจารย์โอม
ใช่ใช่ต้องต้องเรียนว่าเราเคยคุยกันเรื่อง
อืม
ลักษณะของสุนัขที่มีตาขาวๆที่มีลักษณะของต้อกระจกต้อหินต้อลมอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีตาเป็นแผลแผลที่กระจกตา ซึ่งซึ่งเราเคยเราเคยได้ได้ได้คุยกันเรื่องนั้นไปแล้ว
ค่ะ
บางบางทีเนี่ยพอพาสุนัขไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะให้ยามาหยอดตา
ค่ะ พอให้ยาหยอดตาปั๊บ ทีนี้สิ่งสำคัญที่ทุกบ้านจะต้องทำแน่นอนนั่นก็คือ
หยอดตา
หยอดตา <laughs> อันนั้นทราบแล้วค่ะอาจารย์โอ
<laughs> ใช่เพราะเพราะว่าต้องต้องต้องเรียนว่า
<chuckles> แหม <chuckles>
<laughs> เวลาที่
ค่ะ
การการที่สุนัขมีปัญหาเรื่องตาเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆเห็นชัดๆเลย
ก็คือ
อ่ะ หมาตาเจ็บคุณหมอกวางเรามาคุยกันนี่หมาตาเจ็บมันมีลักษณะยังไง
ค่ะ เห็นชัดๆเลยแน่นอนขี้ตาก่อน
คือเจ็บตา
อื้อฮือ แล้วไม่ตรงกันซะด้วยค่ะอาจารย์โอมไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> ไม่ตรงเลยเนี่ยไม่ได้เลย
เจ็บตาค่ะแล้วก็จะ
เจ็บตาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งเวลาสุนัขตาเจ็บเนี่ยมันก็จะมีลักษณะยังไงก็คือเจ็บตา
อ่ะ เอา ค่ะ <chuckles> ค่ะ เจ็บตา ใช่ค่ะ พอเจ็บตาปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์โอม
ตาตาเจ็บ
ค่ะ <chuckles> แล้วก็จะเริ่มมีน้ำตา
<laughs> มันมันระคายเคืองไงพอระคายเคืองเสร็จแล้วเนี่ยกลไกปกติของร่างกายคือว่าคือเมื่อเมื่อรู้สึกว่าดวงตาของเรามีสิ่งแปลกปลอมหรือทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ร่างกายจะสร้างน้ำตาขึ้นมาเพื่อชะล้างนี่คือกลไกปกติ
อืม ค่ะ
นะครับพอชะล้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ในกรณีที่สุนัขตาเจ็บพอเวลาที่มีน้ำตาไหลมากๆมันก็จะมีพวกสะเก็ดรังแค
อืม
พวกของเสียที่เกิดจากจากการติดเชื้อตรงบริเวณนั้นน่ะ
อืม พูดง่ายเป็นพวกขี้ตรงขี้ตาอะไรประมาณนี้นะคะ
สะสม
อาจจะมีขี้ตา
ขี้ตรง
<chuckles> ขี้ตรง อาจจะ อื้อฮือ
คุณคุณคุณหมอกวางใช้คำแบบว่ารุ่นรุ่นคุณยายเลย
ขี้ตรงเป็นแบบขี้ตรงขี้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
รุ่นคุณยายคุณตาเลยมีขี้ตรงขี้ตามีลูกมีเต้าเป็นอุทานเสริมบท
ใช่ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ มันจะได้ดูแบบ
อาบน้ำอาบท่าล้างไม้ล้างมือล้างถ้วยล้างชาม
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะอาจารย์โอม <laughs> โอเค
<laughs> พอดีจบอักษรมา
จบอักษรมา อ๋อ เป็นสัตวแพทย์เอกอักษร
<laughs> เอกอักษร
นะคะก็คือเราจะพบขี้ตาในสุนัขที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาไม่ว่าจะเป็นขี้ตาเขียว
ครับ
ขี้ตาเหลือง
ใช่มันมีหลายแบบ
ใช่
ของเหลวที่มีไหลออกมาจากตาที่มันเกิดสิ่งแปลกปลอมเนี่ยอาจจะเป็นใสอาจจะเป็นเริ่มขุ่นอาจจะเป็นสีสีขุ่นพอขุ่นเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวๆสีเหลืองสีเขียวหรือสีแดงๆแล้วแต่ลักษณะความผิดปกติของดวงตาเหล่านั้น
อืม ค่ะ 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 อืม เป็นเลือดๆเนาะอืม ใช่ค่ะ แล้วก็ อ่า สภาพของตาที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยค่ะ อาจจะมีความขุ่นกว่าปกตินะคะอาจจะมีแผลที่เราเห็นเห็นชัดๆเลยแบบเอ่อ
อ่าครับ ครับ
ทั้งบริเวณทั้งเปลือกตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยการที่เราจะหยอดตาลงไปอ่ะ
ค่ะ
ทำทันทีเลยเปิดเปลือกตาแล้วก็หยอดตาลงไปเลยเนี่ยบางที
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
มันมันไม่ดีด้วยแหละที่สำคัญคือเหมือนกับว่านึกถึงพยายามนึกถึงสภาพตัวเองว่าห้องน้ำบ้านคุณหมอกวางเนี่ยที่มันมีขี้ตะไคร่
ค่ะ โอ้โฮ <laughs> อาจารย์โอม โอเคค่ะ แล้วไงต่อคะอาจารย์โอม
เอายกตัวอย่างว่าเอาเป็นพื้นที่แบบมีเลอะๆพื้นเลอะๆที่มีอะไรเลอะๆอยู่การที่จะล้างทีเดียวเนี่ยล้างเอาต้องการจะเอาสารตัวนี้เอายาเนี่ยใส่เข้าไปให้โดนพื้นกระเบื้องเนี่ยมันไม่ได้เพราะมีอะไรขวางอยู่อ่ะอันนี้นึกภาพออกนะ
แหมคิดภาพเลย ค่ะ เป็น เป็นพูดง่ายๆเป็นที่ที่สกปรก ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮนึกภาพออกเลย
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องทำความสะอาดสิ่งสกปรกเหล่านั้นออกไปก่อน
อืม
เพื่อจะได้ใส่ สารต่างๆเพื่อให้มันโดนกระเบื้องโดยตรง
เพื่อให้ออกฤทธิ์โดยตรง
ใช่แล้วเหมือนกับดวงตาของเรา
ค่ะ โอ้โฮ
ดวงตาของเรากับพื้นห้องน้ำ <laughs> เห็นภาพเนอะ
ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพค่ะอาจารย์โอมใช่ ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผนังดวงตาต้องใช้คำว่าเปลือกตาที่มันคลุมลักษณะของดวงตาด้านในอยู่เนี่ย
ค่ะเปลือกตา ค่ะ
มันมันมีความสำคัญมากถ้าเกิดว่ามันมีของเสียเหล่านั้นมาสเกรอะเดี๋ยวกันนะ
อืม สะสมอยู่
สะสม <laughs> สเกรอะ
ค่ะมาเกรอะกรังใช่
เกลอะกรังสะสมเกลอะกรังอยู่เพราะฉะนั้นยาที่ใส่เข้าไปอาจจะอาจจะไม่เข้าไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะมีส่วนผสมของยาที่มีสิ่งสกปรกเหล่านั้นแทรกเข้าไปในดวงตาด้วย
อืมพูดง่าย ๆ ก็คือเหมือนเรากลายเป็น
ใส่ของเสียเข้าไปอ่ะเอาของเสีย
เป็นเหมือนเหมือนเป็นตัวนำเชื้อโรคเข้าไปในดวงตา
ใช่เข้าไปยิ่งแย่ไปกันใหญ่
ผ่านยาหยอดตาที่ ผ ไหลผ่านเปลือกตาเข้าไปถึงในตา
<laughs> โอ้อธิบายดีเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเลยมันดูยิ่งใหญ่นะครับ
อธิบายเข้าใจเลย <chuckles> ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เนี่ย
อืม
ในกรณีที่ตาเจ็บตาอักเสบตาแดง
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงโฆษณา
ทำไมอะคะอาจารย์โอม
ตาเจ็บตาอักเสบตาแดงใช้น้ำยาล้างตา
น่าจะต้องเป็นโทรทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะอายุมากแล้วใช่ค่ะเพราะหนูไม่เคยได้ยินเลย
โบราณแล้ว สมัยก่อนรายการวิทยุ รายการวิทยุฟังอยู่
อ๋อ ค่ะ <chuckles> โอเคค่ะ แล้วไงคะอาจารย์โอม
<laughs> ลืมเลย <laughs> ลืมเลย
ก็คือในกรณีที่ตาเจ็บ
อ่ะตาเจ็บก็ต้องมีการหยอดตาแต่ในกรณีต้องต้องบอกว่าในกรณีปกติทั่วๆไปนะครับโดยประจำวันเนี่ยปกติคนเราเนี่ยตื่นเช้ามาแปรงฟันแล้วก็ล้างหน้าล้างตาล้างตานี่คงไม่ได้หมายถึงว่าเอาตาเอาน้ำไปใส่ในตาแต่ว่าเป็นการทำความสะอาดดวง
ต้องหยอดตา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใบหน้าแล้วก็เปลือกตา
ค่ะ
แต่ในสุนัขเนี่ยลองถามลองถามกลับไปถามคุณหมอกวางถามคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
คิดว่าถามสุนัขค่ะ ตกใจเลย <chuckles>
ถามคุณหมอกวางถามคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเลยว่าโดยปกติทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยเราล้างล้างเปลือกตาให้กับสุนัขทุกวันหรือเปล่า
อืม อืม
เราเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับสุนัขทุกวันหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ทำใช่แต่ว่าบางก็จะมีบางคนที่ตอบว่าทำประจำแหละเพราะว่าตัวเองไม่ค่อยล้างแต่ล้างให้สุนัขก็มี
ความจริงแล้วส่วนน้อยที่จะทำนะคะ อ๋อล้างให้สุนัขค่ะ
<laughs> ล้างให้ตัวเองแล้วก็ล้างให้สุนัขต่ออะไรเงี้ย
บางที ใช่ อันนี้ก็โอเคมาก ๆ นะคะ บางทีเนี่ยเวลาเราล้างหน้าล้างตาแล้วเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะเหมือนแบบเหมือนตื่นจริง
มันจะสดชื่น
ๆ แล้ว
อืม
นะคะบางทีไม่จำเป็นต้องอาบน้ำก็ได้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ใช่ไหมคะอาจารย์โอม
อันนี้ไม่ใช่
โอเค ในสุนัขก็เช่นเดียวกัน
เอาชีวิตจริงมาพูดอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้หนาว ๆ ด้วย นะคะ
<laughs>
ในสุนัขก็เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องมีการเช็ดตาให้เขา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุนัขและแมวป่วยที่ admit อยู่ที่วอร์ดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ
ๆ ที่ทั้งผู้ช่วยและสัตวแพทย์จะต้องช่วยกันในการทำความสะอาดดวงตา
จะต้องดูแลตลอด
ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวที่มีปัญหาดวงตาหรือไม่ก็ตาม
ครับครับ
นะคะ ก็คือพูดง่าย ๆ คือเช้ามาเนี่ยเช็ดตา เช็ดทำความสะอาดให้เขา ให้เขารู้สึกสดชื่นอืม
ครับ คือคือเหมือนกับว่าอันนึงที่อยากจะฝากไว้ว่าทุกคนควรต้องทำเลยคือเช็ดหน้าให้เขาตอนเช้านะครับหมาทุกตัวแมวทุกตัวที่ที่ที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยบางทีนอนในห้องนอนเรา
ค่ะ อืม
นะครับก่อนนอนหรือว่าก่อนนอนหรือตื่นมาแมสะบัดผมนิดนึง <laughs> เหลือบไปเห็นพอดีเลย
<laughs> โชว์หน้านิดนึง <laughs> อาจารย์โอม
ลืมเลยอ่ะทำไมเนี่ยแม้รายการเราที่แบบฟังดูสบายๆเราอ่ะ
ตื่น ใช่ สบายเกินไปบางที <laughs> ค่ะ
เราอ่ะสบาย
โอเคเมื่อสักครู่อาจารย์
แต่คุณผู้ฟังบอกว่าอะไรกันเนี่ย
เรามาต่อกันดีกว่า เมื่อสักครู่อาจารย์โอมบอกว่าอะไรนะ
อ๋อเช็ดทำความสะอาดอาจจะใช้วิธีวิธีการวิธีวิธีการเอาผ้าชุบน้ำสะอาดแล้วบีบให้หมาดๆแล้วเช็ดหน้าเช็ดเช็ดเช็ดตาเช็ดหน้าเช็ดหน้าเนี่ยเช็ดให้ทั่วจากจากแนวกลางของตาปาดออกไปเช็ดให้ทั่วๆปาดอะไรดู
ลืมแล้ว ค่ะ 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 อืม ค่ะแต่เจ้าของแต่ แต่เจ้าของบางคนอาจจะสะดวกเช็ดตั้งแต่จมูกขึ้นไปก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่
เลยขึ้นไป ได้อ่าโอเคก็คือทำความสะอาดเป็นประจำหน่อยนึงแต่ทีนี้อันนี้คือการทำปกติในการทำความสะอาดหน้าหน้าของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงถึงตัวดวงตาตัวเปลือกตาหน่อยดีกว่านะครับ
ดวงตา ใช่ เอาเป็นว่าวัตถุประสงค์ก่อนอันดับแรกค่ะความจริงอาจารย์โอมได้พูดไปแล้วแหละ
ครับผม ครับ
นะคะ การที่เราเช็ดทำความสะอาดเปลือกตา หรือว่าทำความสะอาดรอบดวงตาที่ไม่ใช่ในดวงตา
ครับผมต้องใช้คำเปลือกตานะครับ
นะคะ เปลือกตาใช่
ลอง คุณบอกว่าลองกระพริบตาหน่อยครับลองหลับตานิดนึงอ่ะเปลือกตาคือตรงนี้นะครับที่มีขนตายาวๆ
ใช่ <laughs> แหม โอเคนะคะ ก็คือการทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ยวัตถุประสงค์
คือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรกกระจายเต็มไปหมดไม่ว่าฝุ่นผงสะเก็ดรังแค
เพื่ออะไร ค่ะ อะไรต่างๆมากมายค่ะ
เศษขนอะไรต่างๆที่มันติดอยู่เนี่ยการทำความสะอาดเนี่ยมันก็เป็นการที่กำจัดสิ่งสกปรกเหล่านั้นออก
ใช่ คือพูดง่าย
ก่อนที่จะไปทำความสะอาดข้างใน
ๆค่ะหรือว่าก่อนหยอดตาที่อาจารย์โอมได้บอกไปแล้วนะคะเป็นพูดง่ายๆเป็นการเหมือนเตรียมพื้นผิว
ลูกตา อ่า ครับผม ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่สุนัขได้รับการผ่าตัดหรือได้การทำรักษาอะไรที่เกี่ยวกับในดวงดวงเกี่ยวกับลูกตา
ก่อนที่จะทำอะไรต่างๆค่ะ ดวงค่ะ
ลูกตา
เยโห หมดเลยค่ะ ลูกตา
ภาษาโบราณเลย
ค่ะ
ทำความสะอาดเกี่ยวกับลูกตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องต้องมีการทำความสะอาดภายนอกก่อนเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเหล่านั้นเข้าไปที่แผล
ค่ะ ค่ะพูดง่ายๆคือก่อนที่จะรักษาลูกตา
อ่า
<laughs> ควรจัดการขี้ตรงขี้ตาให้หมดก่อน
<laughs> ขอบคุณขอบคุณมาก
<laughs> นะคะ
เป็นภาษาโบราณที่ฟังสบายสบาย
ใช่
อ้าวจริงๆเวลาคุยกับคุณยายคุณตาสมัยก่อนก็จะคุยกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อไปล้างลูกตาไปทำลูกตาหน่อยสิ
<laughs> โอเคค่ะ วัตถุประสงค์ผ่านไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่ใช้กันบ้าง
อ่า อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างเอาง่ายๆเลยบางคนมองว่า
ต้องมีลูกตาก่อน
บางคนจะมองว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าโอ้พอปรึกษาคุณหมอคุณหมอต้องเตรียมอุปกรณ์โอ้อาจจะต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
<laughs> ค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ไม่เลยเลยสิ่งที่สำคัญคือความสะอาด
ใช่ค่ะ
นะครับอาจจะมีลักษณะอันหนึ่งคือสำลี
ค่ะ
ที่สะอาดสำลีสกปรกก็ไม่ไหวนะยิ่งกลายเป็นเอาเชื้อโรคเข้าไป
ไม่มี ใช่ค่ะ
นะครับสำลีที่สะอาดแกะซองใหม่ๆก็ดีนะครับเพราะเกี่ยวกับเรื่องดวงตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจต้องสะอาดกว่าปกติ
ค่ะ นอกจากสำลีก็จะมีน้ำยาล้างตา
นะครับ น้ำยาล้างตาหรือน้ำเกลือ
<laughs> อันนี้อาจารย์โอมจะหมายถึงข้อที่สามใช่ไหมคะ
สองที่สาม
<laughs> ไม่เป็นไร
ทำไมวันนี้เราขัดกันมากเลย
ไม่เป็นไรโอเค
พอปีใหม่ปีใหม่แล้วเราจะไม่คล้อยตามกัน
<laughs> ปีใหม่เราเปิดมาด้วยความสดใสและอารมณ์ขัน ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามีสำลีที่สะอาดนะคะ มีน้ำยาล้างตา
แล้วก็ ยังไม่ถึง
<chuckles> น้ำยาล้างตาเนี่ยจำเป็นต้องเป็นน้ำยาล้างตาเลยไหมคะอาจารย์โอม
น้ำยาล้างตานะครับ จริงๆมันถ้าถ้าเลือกได้
ค่ะ
ควรจะเป็นน้ำยาล้างตานะครับอ่ะนะครับน้ำตาล้างเอาใหม่
โดยตรงค่ะ น้ำยาล้างตาค่ะ
<laughs> น้ำยาล้างตาเนี่ยอ่ะบาง
ถ้าไม่มีจริงๆเหรอคะอาจารย์โอม
น้ำเกลือ
อืม เป็นน้ำเกลือปลอดเชื้อเนาะ
normal saline นะน้ำเกลือ normal saline
ต้องเป็นน้ำ เป็นน้ำเกลือที่ใช้สำหรับล้างแผลล้างตาด้วย
ที่ใช้ ล้างแผล
แต่เป็นปลอดเชื้อไม่ใช่เป็นน้ำเกลือที่เอาไป
ผสม
ผสมเป็นน้ำเกลือที่ตายเลย
อ่าอันนั้นก็ไม่ดีตา
นะคะต้องใช่อืมค่ะ
แย่เลยนะครับอ่าโอเคอันที่สามถึงของเราแล้ว <laughs> ภาชนะนะครับภาชนะที่จะสำหรับใส่นะหลักๆมีแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ เป็นถ้วยล้างตา ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีสำลีมีน้ำยาที่จะใช้ล้างแล้วก็ถ้วยที่สะอาด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ทานข้าวเสร็จ
โอ้โฮเอาถ้วยมานี่ไม่ได้เลยนะคะอืม
เอาถ้วยนั้นมา ไม่ได้เลยนะ บาง
สำคัญมากดวงตานะคะอืม
ครับ
โอเคที่
เพราะลูกตาลูกตาเป็นสิ่งสำคัญ
<laughs> ลูกตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ โอเค ต่อไปไปที่ขั้นตอนดีกว่าค่ะอาจารย์โอมก่อนเราจะขำไปมากกว่านี้
ไม่ยากเลยเดี๋ยวค่อยเปิดไล่ไปเรื่อยๆพูดถึงทีละเรื่องอ่าโอเค
ค่ะ ได้ค่ะ ขั้นตอน ง่ายสุดคืออย่างที่เราคุยกันไปแล้วก็คือเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์แล้วก็
ครับ
เตรียมอุปกรณ์ที่สะอาดนะคะ เหมาะกับการใช้กับดวงตาของสัตว์นะคะ
นะครับ
แล้วก็เตรียมตัวสัตว์
พอได้ อ่าเตรียมอุปกรณ์เตรียมตัวสัตว์แล้วถ้าเป็นไปได้ควรจะมีผู้ช่วยสักคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ จะดีมากๆ
ผู้ช่วยหรือผู้นำก็ได้
ใช่ ผู้ช่วยหรือผู้นำหรือคนที่คอยจับสัตว์เลี้ยงให้เราก็ได้
ที่รู้ใจเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องจับสัตว์ให้อยู่ด้วย
อ่าโอเคเพราะวัตถุประสงค์ของคนที่จะมาช่วยคือประคองใช้คำว่าประคองประคองหัวสุนัขหรือหัวแมว
ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าตัวอะไรก็ตามที่เราจะล้างให้เขา
ที่เราจะล้างตาค่ะ
อ่าช่วยประคองเขาจะนิ่งๆเพราะว่าเวลาทำอะไรถ้าเกิดเราทำคนเดียวเนี่ย
เกี่ยวกับดวงตาอืม
มีทั้งสำลีมีทั้งมือจับอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ไม่สมบูรณ์เต็มที่เพราะฉะนั้นหาหาคนช่วยประคองคอยหลอกล่อให้เขานิ่งๆ
ค่ะ ค่ะ แต่บางบ้านทำ
ไม่ใช่จับซะแบบอืม
บางบ้านทำเองได้ก็
ก็ทำได้เลยคนเดียวก็ได้
แล้วแต่เลยใช่
คุณหมอกวางทำคนเดียวตลอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ <chuckles>
สั่งให้นิ่งหยุด
หยุดนี่
หมาก็จะนิ่งเลย
แค่หนูเดินไปหมาก็แบบอย่างนี้แล้วค่ะโดนบ่อย
ฉี่ราดแล้วฉี่ราดแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือผู้ที่จะเป็นคนล้างตาให้กับสุนัขและแมวต้อง
ความสะอาดความสะอาดยกมือขึ้นมาตอบได้เลยใช่ไหม
ความสะอาดอย่างมากใช่ใช่ ต้องล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดเลย
เรารู้ใจกันพอยกมือขึ้นมาแล้วรู้เลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าแบบนี้ไม่ใช่ <laughs> โอเค
<laughs> นึกว่าอันนี้ใส่ใส่ของใส่ใส่น้ำยาอย่างเงี้ย
ล้างมือ <laughs> ค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
ครับ
อย่างที่พูดไปแล้วว่าเป็นการทำงานกับดวงตานะ
ใช่ไม่ปลอดเชื้อไม่ว่าทำแผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยล้างมือสะอาดก็คือแค่น้ำล้างน้ำสะอาดถูสบู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เช็ดด้วยผ้าที่สกปรก
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> อันนั้นไม่ได้ไม่ได้เลยนะ
โอเคถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว
สำคัญตัวนี้สำคัญนะล้างมือสะอาดถูสบู่สะอาดหมดเลยเอาผ้าสกปรกมาเช็ดมือ
ค่ะ <chuckles> โอ้ อันนี้จบเลยค่ะ
ไม่ผ่านก็ต้องเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าสะอาด
ค่ะ
นะครับเห็นไหม
หรือไม่ก็เช็ด
<laughs> เช็ดเสื้อไม่ได้
<laughs> โอเค ไปถึงขั้นตอนสำคัญนั่นถึงจุดที่จะเช็ดดวงตากันสักทีแล้วค่ะอาจารย์โอม
อ่าอ่าโอเคบางคนถ้าเป็นหมอบางคนอาจจะใช้ใช้ปากคีบ
ค่ะ
จุ่มสำลีแล้วไปจุ่มน้ำยาแล้วก็เช็ดแต่ว่าในทางปฏิบัติของเราอ่ะในเมื่อเราทำมือสะอาดแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเราสำลีเนี่ยจุ่มน้ำยาน้ำเกลือหรือน้ำยาล้างตาแล้วก็หมาดๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือแฉะแฉะก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะเดี๋ยวเช็ดออกได้แต่อย่าแห้งพอแห้งแล้วถ้าไปถูแล้วมันยิ่งทำให้เกิดการระคายเคืองด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
กรณีที่ขี้ตามีขี้ตามีสะเก็ดอย่ายิ้มสิ <laughs> มีขี้ตาติดอยู่ที่ขอบตาเนี่ย
ค่ะ
การที่จะเอาสำลีแห้งๆไปถูไปเลยเนี่ยบางทีมันยิ่งกลายเป็นไปดึง
ค่ะเป็นอืมค่ะ
สะเก็ดเหล่านั้นออก ยิ่งเจ็บ
ค่ะ
หมาก็จะฝังใจแมวก็จะฝังใจไม่ยอมให้ทำอีก
ค่ะ เวลาเช็ดก็คือเช็ดจากหัวตาไป
อ่าใช่
หางตา
หัวตาคือใกล้ๆกับจมูกอ่ะ
ค่ะใช่ <chuckles>
จมูกอะ <laughs> แกนกลางนะครับอ่า
ใช่หัวตาไปหางตาเสมอ
นะครับแล้วไม่ใช่ว่าสำลีอันเดียวเช็ดหมดเลย
นะคะ อืม เช็ดตลอดเลย
ต้องใช้สำลีเปลี่ยนหลายๆเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดนะครับ
พูดง่ายๆคือเปลี่ยนทุกครั้งที่ทำการเช็ด
ใช่พอนึกถึงภาพของการผ่าตัดในการผ่าตัดเวลาที่คุณหมอจะเช็ด
ค่ะ
เช็ดเอาใช้สำลีใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วเช็ดแผลเนี่ยโดยโดยโดยทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะใช้
ก่อนที่จะผ่าใช่ไหมอาจารย์โอม
ใช่เราจะใช้สำลีหนึ่งก้อนแล้วเช็ดหนึ่งครั้งแล้วเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นสำลีนั้นจะสัมผัสกับผิวหนังหรือว่าเอ่อดูเอ่อผิวหนังหรือหลอดอะไรอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ บริเวณนั้นค่ะ
ครั้งเดียวเท่านั้นจะไม่มาเช็ดถูไปถูมาเพราะเท่ากับว่าบางทีเราเอาเอ่อ
อืม สิ่งสกปรก
จากครั้งแรกไปแปะอีกนะครับ
ติดด้านหนึ่งไปแล้ว ใช่ค่ะ อืม นะคะ
นะครับทำหลายๆรอบบางทีตาข้างหนึ่งอาจจะใช้ประมาณ
บางที
สี่ห้า ก้อน
ค่ะใช่
ขึ้นอยู่กับความสะอาด
ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับความสกปรกและความสะอาดของดวงตา
เนอะ ตกลงขึ้นอยู่กับความสกปรกหรือสะอาดเดีย
ได้หมดเลยค่ะอาจารย์โอมใช่ค่ะ
สองอย่างนะ เมื่อกี้ผมบอกเมื่อกี้ผมบอกว่าขึ้นอยู่กับความสะอาด
เอาเป็นว่า ทำความสะอาดหมอกวางก็เลยต่อด้วยความสกปรกขัดกันตลอดเลย
สกปรก <laughs> นี่แหละของปีที่สามจะต้องเป็นแบบนี้เราจะขัดกันตลอดแต่ทุกครั้งไม่ว่าจะขัดกันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์เดียวกันคือเพื่อให้สุนัขมีสุขภาพดี
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ เพื่อ ดีที่สุดใช่ค่ะ เพื่อเป็นความรู้กับเจ้าของสัตว์ได้ดีที่สุด
ใช่แล้วอืม
นะคะ หลังจากนั้นมีขั้นตอนอะไรไหมคะอาจารย์โอม ก็คืออาจจะต้อง
มีไหม
ทิ้งอุปกรณ์ต่างๆ <chuckles> ไม่มีแล้ว
จะจะบอกว่าพวกสำลีอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่หลังจากที่ทำความสะอาดแล้ว
อืม
ใส่ถุงแล้วก็เก็บทิ้งดีๆเพราะบางทีเนี่ยสุนัขอาจจะมาแทะเล่นอีกอ่ะ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าโอ้โหเกลื่อนกลาดแล้วก็กระจายแล้วก็ทิ้งใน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 ถังขยะที่ที่ค่อนข้างสะอาดนิดนึง
ค่ะ
นะครับปปัญหาอันนึงคือบางครั้งถ้าเกิดมันเป็นกรณีที่เป็นเป็นการติดเชื้อมีแผลมีอะไรต่างๆแล้วเป็นหนองเนี่ย
ค่ะ อืม
การที่ที่เช็ดแล้วปล่อยทิ้งในขยะทั่วไปมันอาจจะไม่ดี
ค่ะเป็นการสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย
แล้ว ใช่ หมาชอบแทะมากมีอะไรแปลกๆแมว
อืม ค่ะ กลิ่นเหม็นๆเนี่ยชอบเหลือเกิน ค่ะ
<laughs> คุณหมอกวางหรือว่านะ
<chuckles> หมายถึงหมาคุณหมอกวางก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ อย่า อย่าคุณหมอกวางเลย <chuckles> นะคะเอาเป็นว่าไปถึงข้อควรระวังเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดดวงตาให้กับสัตว์เลี้ยง
<laughs> อ่า
สำคัญที่สุดเลยค่ะ อาจารย์โอม
น้ำยาล้างตา
ค่ะ
กินได้ไหม
โอ้
น้ำยาล้างตาคือใช้เฉพาะที่
ค่ะ
ไม่ควรไม่ควรไม่ควรเอามากินซึ่งคงไม่เอามากินอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะยาภายนอกทุกชนิดนะคะอืมห้ามกิน
ใช่ใช่แต่แต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะน้ำยาล้างตาเป็นน้ำยาที่ที่ใช้ภายนอกดังนั้นเนี่ยไม่ควรเผลอต้องใช้ความไม่ควรเผลอให้สุนัขไปแทะไปกินเล่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันยาภายนอกกับยากินได้มันคนละเรื่องกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือต้องสังเกตสีของน้ำยาล้างตาทุกครั้งก่อนใช้
เนอะ อ่า
เพราะว่าบางคนเก็บไว้เป็นปีเลยค่ะ กว่าจะล้างตาให้กับสัตว์เลี้ยง จนกระทั่งน้ำยาล้างตาเปลี่ยนสี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกกะจะบอกว่าต้องดูวันหมดอายุให้ดีแต่ทีเนี้ยดูวันหมดอายุแล้วบางครั้งยังไม่ทันหมดอายุแต่
ค่ะด้วย อืม
ประสิทธิภาพเสียไปเนื่องจากการเก็บไม่ดี เช่นเอาไปตากแดดโดนความร้อนหรือ
ค่ะ อืมหรือว่าปิดฝาไม่แน่น อะไรประมาณนี้
อ่าแล้วก็มีอะไรสกปรกเข้าไป เพราะฉะนั้น
เอาเป็นว่าถ้าเปลี่ยนสีหยุดใช้
หรือมีการตกตะกอน เพราะฉะนั้นสำคัญมาก
ค่ะอืม
ไอ้ตรงนี้ต้องดูดีๆนะฮะ
ค่ะ ต่อไปเป็น
อัน ภาชนะที่ใช้เรื่องความสะอาดมีสิ่งมีความสำคัญและมีความจำเป็นมากๆ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าถ้วยสะอาดดีแต่มีสิ่งสกปรกมีฝุ่นมีอะไรต่างๆเข้าไป
ถ้วยรองค่ะ
ตรงนั้นก็ต้องต้องต้องดูนิดนึง
อืม
คือคือจะแนะนำว่าคือถ้าในกรณีของของของโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีการทำความสะอาดแล้วก็ห่อผ้าแล้วก็ไปเข้าเครื่อง
ค่ะ เครื่องฆ่าเชื้อโรค Autoclave ค่ะ
เครื่องออโต้เคลฟฆ่าเชื้อโรคใช้ความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อโรคแต่ในกรณีตามบ้านเนี่ยแค่ล้างทำความสะอาดแล้วคว่ำ
ค่ะ อืม
แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าต้องสะอาด
ค่ะ ต้องสะอาดด้วย
นะครับไม่ใช่เปิดตั้งทิ้งไว้พอล้างเสร็จตั้งทิ้งเอาไว้แล้วบางทีมันมีคราบมีตะกอนมีเศษฝุ่นอะไรต่างตกลงไป
ฝุ่นมาอีก อืม พูดง่ายๆคือล้างก่อนใช้ก็จะดีที่สุดนะคะ
ครับผม
และที่สำคัญก็คือน้ำยาล้างตาและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เนี่ยห้ามใช้ร่วมกันระหว่างสุนัขในแต่ละตัวจะดีที่สุด
ครับ อ่าถูกต้องเลยถูกต้องเลยเพราะว่าเพราะบางทีเนี่ยมือที่เราสัมผัสหรือว่าสิ่งสกปรกซึ่งซึ่งเราเราไม่คาดหวังว่าสิ่งสกปรกจะตกไปหรอกเพียงแต่ว่าบางครั้งการสัมผัสจากตัวหนึ่งไปสัมผัสอีกตัวหนึ่งโดยที่ใช้น้ำยาอันเดียวกันแล้วมันมีการติดสกปรกอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถ่ายทอดให้ตัวอื่นนะครับ
ค่ะอืม ค่ะ อืมเป็นการนำเชื้อโรค ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือหลังจากขั้นตอนการทำความสะอาดทุกอย่างแล้วเนี่ย เราจะต้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งเก็บน้ำยาล้างตาในที่ที่
ที่ที่เหมาะสมอะใช้คำว่าที่ที่เหมาะสมเนี่ย
เหมาะสม เพราะว่าแต่ละชนิดใช่
มันอาจจะกว้างเนอะที่ที่เหมาะสมเพราะบางครั้งเนี่ยยาบางอย่างเก็บไว้อุณหภูมิห้องธรรมดา
ค่ะ
ยาบางอย่างต้องใส่ในตู้เย็นน้ำยาล้างตาน้ำยาล้างตาจริงๆก็มีหลายแบบนะเพื่อวัตถุประสงค์แตกต่างกันแต่กรณีน้ำเกลือ
อืม ค่ะใช่
normal saline เนี่ยแค่เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องอย่าให้ตากแดดอย่าให้โดนร้อนๆไม่ใช่ไว้ข้างเตาแก๊ส
เก็บอุณหภูมิห้อง ค่ะ อืม โอ้โฮ
นั่นก็ไม่ดี
น้ำเกลือเดือดเลย <chuckles> อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแล้วที่ที่วางเนี่ยไม่ใช่ว่าที่อับมากๆจนกระทั่งเกิดความร้อนเพราะอุณหภูมิสูงก็ทำให้ประสิทธิภาพคุณภาพของตัวยาตัวน้ำเกลือเนี่ยมันมันเสียหายไป
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดเปลือกตานะคะ
คุณคุณบอกวางเห็นเห็นบอกว่าอ่ะพูดนิดหนึ่งคือน้ำเกลือที่ใช้ normal saline เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
normal saline ที่ใช้ทั่วๆไปกันเนี่ยคือเป็นเป็นน้ำเกลือที่น้ำน้ำเกลือ isotonic น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นของ
ค่ะ น้ำค่ะ
เกลือ
ของเกลือ
ของเกลือของแร่เกลือเท่ากันกับใกล้เคียงกันกับของในเซลล์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้น้ำเกลือล้างแผลต้องเรียนเลยนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดการใช้น้ำเกลือล้างแผลคือการฆ่าเชื้อแล้วหรือเปล่าไม่ใช่
ค่ะ
การใช้น้ำเกลือล้างแผลเนี่ยเป็นการใช้ของเหลวที่มีความเข้มข้นพอๆกันกับเซลล์ทำให้เซลล์ไม่เสียสภาพไม่แห้งหรือไม่บวม
ค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บด้วย
ไม่เจ็บอ่าแล้วก็ใส่ใช้เข้าไปใช้เข้าไปในล้างการล้างแผลเนี่ยเพื่อขจัดเพื่อไล่เอาสิ่งสกปรก เอาเชื้อโรคที่มีอยู่เยอะนั้นออกให้มันเหลือน้อยลงไม่ได้หมายความว่าน้ำเกลือนั้นเป็นตัวที่ล้างแผลเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อนะครับหลายๆคนเข้าใจผิดว่าโอเคใส่น้ำเกลือล้างแผลก็คือเป็นการฆ่าเชื้อแล้วจริงๆไม่ใช่แต่เป็นการลดปริมาณของเชื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ไม่ใช่เลย อืม
ที่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมใช้น้ำเกลือล้างแผลแล้วอาการดีขึ้น
ค่ะ
นั่นไม่ได้หมายความว่าน้ำเกลือช่วยฆ่าเชื้อแต่น้ำเกลือนั้นเป็นการช่วยไล่เอาสิ่งสกปรกให้เหลือจำนวนน้อยจนกระทั่งอาจจะไม่
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอันนี้สำคัญมาก
ทำให้ อ่าไม่ไม่ไม่มีผลต่อต่อแผลหรือทำให้ยาที่เอามาใช้เนี่ยมันได้ผลมันควบคุมมันต่อสู้กับไอ้เชื้อที่มีอยู่น้อยได้ได้ดีขึ้น
ค่ะ อืมและที่สำคัญมีคำถามจากท่านผู้ชมท่านฟังทางบ้านเยอะมากเกี่ยวกับการใช้น้ำจากก๊อกเนี่ยค่ะในการล้างตาหรือล้างจมูก
อ่า ดีไหม
อืม พูดง่ายๆคือลองประสบกับตัวเองมาเลยค่ะอาจารย์โอม
แสบ
โอ้โฮ
ใช่ไหม
แสบ แล้วก็ลองใช้ล้างจมูกอะค่ะอาจารย์โอม
ที่บ้านไม่มีน้ำเกลือใช้ <laughs> ทดลองทดลองใช่ไหม
<laughs> ทดลองค่ะอาจารย์โอมเราอยากลองมากค่ะ แล้วก็เลยลองฉีดใช้ไซริงฉีดเข้าไปปุ๊บ
อ๋อ โอ้โห
มันแสบแบบ อื้อฮือ
เพราะมันมีคลอรีน
ค่ะ
ในน้ำเกลือมีคลอเอ้ยไม่ใช่น้ำเกลือในน้ำประปา
น้ำประปาใช่
มันมีคลอรีน
แสบแบบ พูดง่ายๆคือทนไม่ได้อะค่ะ แสบแบบสุดๆอืม
ไม่ไม่ควรใช้เด็ดขาดเลยคือถ้าเช็ดตัวภายเช็ดหน้าเช็ดผิวหนังอะไม่มีปัญหาเช็ดภายนอก
ค่ะ
ของตัวสัตว์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนื้อเยื่ออ่อนๆเช่นดวงตา
อืม
โพรงจมูกในช่องปากไม่ควรไม่ไม่อยากให้ใช้ช่องปากยังทนกว่านะแต่ในโพรงจมูกนี่ไม่ได้เลยเพราะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ในโพรงจมูกและดวงตาน่ากลัวมาก และที่สำคัญคือที่จะบอกมาทั้งหมดคือสุนัขและแมวพูดไม่ได้
ไม่ควร อ่า
นะคะ ถ้าเราล้างไปเราจับบังคับหัวเขาแน่นแค่ไหน แต่คือเขาแสบตานะ
คือทำสำเร็จ
ใช่ แต่คือโอ้โฮทรมานมากนะคะไม่ยัง
เหมือนบังคับแหละเนาะอืม
ไม่อยากจะคิดถึงล้างจมูก
แต่คุณหมอกวางทำบ่อยบังคับหมาเอานะเอาน้ำที่บ้าน
<laughs> บังคับเลยค่ะหมาเจอแล้วแบบอย่างนี้เลย
<laughs> ขนาดสุนัขยังใช้น้ำประปาเลยเอ้ยท่านเจ้าของยังใช้น้ำประปาเลยเนี่ย
กลัว ใช่ เปล่าลองเฉยๆค่ะอาจารย์โอมทดสอบทดสอบดู
ใช่ไหม อ๋อทดลองเหรอ ทุกวันใช่ไหมลองทุกวัน
ไม่ไม่ทุกวัน
<laughs> ลองเช็คดูว่าเช็คดูว่าวันนี้น้ำประปาอ่อนไหม
จะได้ทราบว่า อืม จะได้ทราบว่า อ่ะ เราจะได้บอกเจ้าของได้นะคะ อืม
เพราะมันระคายเคืองมากก็อย่างบางคนเนี่ยเห็นเวลาใกล้จะหมดแล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยเวลาที่อะไรเข้าตาระคายเคืองตาเปิดก๊อกแล้วน้ำราดเลยโอ้โหแสบเคยลองแล้วเหมือนกันด้วยความตกใจ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะเคยลอง นั่นไงค่ะ
ด้วยความตกใจเพราะว่ามันระคายเคืองตาก็เลยน้ำก๊อกเปิดผ่านโอ้โห
อืม โอ้โฮ สุดๆไปเลย
นะอย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญคือดวงตาไม่ใช่คือหน้าต่างของหัวใจนะ
ค่ะ
<laughs> ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งละเอียดอ่อนแล้วก็บอบบางดังนั้นการดูแลเรื่องความสะอาดแล้วก็ความความมีสุขลักษณะในการในการถนอมดวงตาเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนที่จะหยอดตาที่คุณหมอให้มาต้องมีการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับหรือในกรณีที่ประจำวันในทุกวันเนี่ยถ้าเราเช็ดให้เขาได้ทุกวันก็ทำให้เขาสดชื่นสดใสขึ้น
ค่ะ ค่ะ ฝากไว้ว่าตื่นเช้ามาอย่าลืมเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับหมาแมวด้วย
และตัวเอง
ใช่ค่ะ ตัวเองต้องอาบน้ำสิอาจารย์โอม
<laughs> โอเคนะครับผม
โอเคค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์โอมและหมอกวางได้ใหม่ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ